เขาต้องการให้ทุกคนรักกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็ กูรูบางท่านเขาก็บอกว่าเวลาทำนะลงหน้าฟีดแล้วก็พอไม่ต้องไปแชร์อะไรหรอก อย่างนี้จะดีกว่า แล้วก็ปลอดภัยด้วย แล้วก็ไม่ปิดกั้นด้วยอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีสองก็ให้เกิดผลในเรื่องของความสุขเนาะรอยยิ้มได้ประโยชน์ด้วยความรู้เอาไปใช้ได้ แล้วก็ ทำให้เกิดการงอกเงยเรื่องของรู้ศึกษาจากเพื่อนๆเก่งๆหลายๆท่าน ซึ่งจะอยู่ใน ระบบออนไลน์นั่นแหละครับใน Facebook และสังคม Facebook และซึ่งเป็นสังคมดีๆเนาะที่ทางเฟซบ้างมันจะดีขึ้นไหมแต่ในขณะนี้แต่วันที่3นะครับ ผมจะเขียววันนี้ผมเขียวแน่นอนละการเข้าถึงผมนะ การเข้าถึงเขียวคือผมแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เอาเองนะครับทำยังไงให้ สามารถ ผ่านเกณฑ์พื้นฐานสร้างรายได้ได้อะไรประมาณนี้ซึ่ง 2-3 วันก่อนผมก็พยายามกูรูบางท่านเขาก็บอกว่าเวลาทำนะลงหน้าฟีดแล้วก็พอไม่ต้องไปแชร์อะไรหรอก อย่างนี้จะดีกว่า แล้วก็ปลอดภัยด้วย แล้วก็ไม่ปิดกั้นด้วยอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีสองท่านก็ลองพิจารณาเองแต่บางท่านแชร์แล้วอาจจะได้ประโยชน์ แต่บางท่านแชร์ในความหมายของผมคือแชร์ไปที่กลุ่มเวลาเราทำข้อมูลทำอะไรแล้วไงครับ เราทำคลิปยาวคลิปสั้นแบ่งปันสิ่งดีๆ แล้วก็พูดสิ่งดีๆ แล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม Facebook เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องทำในเชิงบวกทำแล้ว ที่ผ่านมาก็ พยายามเวลาทำแล้วก็พยายามแชร์พยายาม สองฝั่งเนาะ ฝั่งคิดเห็นอีกแบบกับฝั่งคิดเห็นสนับสนุนอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเป็นการเรียนรู้นะทุกท่านก็ต้องเรียนรู้เอาผมก็พยายามเรียนรู้เพราะแต่ก่อนคือเพื่อนเรายังบ้างมันจะดีขึ้นไหมแต่ในขณะนี้แต่วันที่3นะครับ ผมจะเขียววันนี้ผมเขียวแน่นอนละการเข้าถึงผมนะ การเข้าถึงเขียวคือผมแน่นอนเพราะฉะนั้นก็เขาต้องการให้ทุกคนรักกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็จากที่ผมติดแดงในการเข้าถึงโอ้ยติดแดงติดลบเยอะมาก ตอนนี้ติดลบเหลือหลักหน่วยครับก็งงอยู่เลย แต่ผมไม่แชร์นะ ทุกแบ่งปันสิ่งดีๆ แล้วก็พูดสิ่งดีๆ แล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม Facebook เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องทำในเชิงบวกทำแล้วนอนเลยครับคนนี้เขียว เพราะฉะนั้นก็อยากจะมาบอกกับทุกท่านว่าการเวลาเราทำคลิปทำอะไรนะครับ ก็ ลองดูก็แล้วกันแชร์หรือไม่แชร์เขาต้องการให้ทุกคนรักกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วก็เดินนะครับ ไม่ไปไหนเลยครับ ไม่ไปไหนเลย แต่ตอนนี้ดูอะไรมาเยอะขึ้นเลยครับ ทุกอย่างนะกระดิ่งก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยครับงงเหมือนกันนะนี่เพื่อนเราเต็มแล้ว ผมก็เลยไม่กดแชร์ละ เนี่ยผมทำมา2 วันขึ้นวันนี้วันที่3ผมไม่กดแชร์เลยเวลาทำเลยนะผมก็ลงหน้าฟีดของผมแค่นั้นพอจากที่ผมติดแดงในการเข้าถึงโอ้ยติดแดงติดลบเยอะมาก ตอนนี้ติดลบเหลือหลักหน่วยครับก็งงอยู่เลยแต่ผมไม่แชร์นะ แล้วก็เหรียญก็น้อยเลยประมาณนี้ครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เกิดมาเรื้อรังแล้วก็เกิดมานานแล้วก็เลยเอาประสบการณ์มาแบ่งปันหากใครที่เพื่อนเกิน 5,000 แล้ว ไม่ต้องแชร์ครับลงหน้าฟีดของตัวเองก็พอแล้วครับไม่ต้องแชร์ครับถ้าเช่าเราแชร์เยอะถูกปิดกั้นเยอะผมทำมาแล้ว ผมทำมา8 เดือนไม่ถึง 5,000 เราก็ต้องกดแชร์ไปเพื่อให้ได้ 5,000 ซึ่งมันก็ได้แล้วแหละครับก็ได้นะตอนนี้ลงไปตามที่เขาแจ้งอะไรครับแล้วก็ทางเฟซเขามีอะไรเราก็กดนี่หมดเลยครับ แต่ตอนนี้ก็เลยลองมาเริ่มทำใหม่ ไม่แชร์ครับนะครับไม่แชร์ การเปลี่ยนแปลงหายไปเยอะเลยครับก็คือจากที่ติดลบแดงนะตั้งเยอะนะตอนนี้ จะเขียวแล้วครับ เหลือแค่นี้ ก็จากประสบการณ์ผมเองนะคือสิ่งที่แนะนำเนาะรวมถึงที่เขาบอกมาจากที่เราได้หรือข้อความรูปภาพที่เราลงแล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราแชร์ไปกลุ่มต่างๆใช่ไหมลง3กลุ่มใหม่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ผมก็ทำมานานแต่มันไม่ไปไหนอะครับเชื่อไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ติดแดงแล้วก็เดี๋ยวก็บวกเดี๋ยวก็ลบเดี๋ยวเดิมอันเดิมๆตลอดอย่างเงี้ยมันไม่ไปไหนบางครั้งเราต้องเรียนรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงบางอย่าง ดูเพื่อจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างผมเนี่ยครับผมก็บ้างมันจะดีขึ้นไหมแต่ในขณะนี้ในวันที่3นะครับ ผมจะเขียววันนี้ผมเขียวแน่นอนละการเข้าถึงผมนะ การเข้าถึงเขียวคือผมแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ลง3กลุ่มใหม่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ผมก็ทำมานานแต่มันไม่ไปไหนอะครับเชื่อไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ติดแดงแล้วก็เดี๋ยวก็บวกเดี๋ยวก็ลบก็นำเทคนิคดีๆประสบการณ์ดีๆมาฝากทุกท่านก็เอาไปพิจารณานะถ้าทำดีแล้วก็ได้ผลก็แบ่งปันให้เพื่อนๆต่อไปก็แล้วกันกดไลค์กดแชร์ให้ไม่ถึง 5,000 เราก็ต้องกดแชร์ไปเพื่อให้ได้ 5,000 ซึ่งมันก็ได้แล้วแหละครับก็ได้นะแต่มาแบ่งปันกันแล้วกันให้กับหลายๆท่านที่เข้ามาฟังเนาะ ก็ลองศึกษาเรียนรู้นะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ พอผมทำแล้วมันโอเคตอนนี้นะครับก็เป็นกดแชร์เลย เราจะได้เพื่อนเยอะซึ่งเพื่อนผมเต็มเลยไงผมก็เลยเมื่อเราเพื่อนแนะนำทุกท่านในเรื่องของ การเข้าถึงมันน้อยเนาะยอดวิวน้อยมาแบ่งปันกันแล้วกันให้กับหลายท่านที่เข้ามาฟังเนาะ ก็ลองศึกษาเรียนรู้นะไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ พอผมทำแล้วมันโอเคตอนนี้นะครับก็เป็นประสบการณ์ของผมนะที่อยากเอามาถ่ายทอดให้กับหลายๆท่านผมทำมาประมาณ10 เดือนกลุ่มผมก็จะลงไม่เกิน3กลุ่มต่อวันต่อนะคือเรามีกลุ่มเยอะใช่ไหม คลิปที่1แล้วก็ลง3กลุ่มคลิปที่2แล้วก็ลง3กลุ่มใหม่คลิปที่3ก็บวกเดี๋ยวก็ลบผมก็สงสัยอยู่มันเกิดอะไรขึ้น ก็ไปเรียนรู้จากกูรูก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆหรือกูรูหลายๆท่านนะครับบางท่านก็แนะนำให้นะครับไม่แชร์ การเปลี่ยนแปลงหายไปเยอะเลยครับก็คือจากที่ติดลบแดงนะตั้งเยอะนะตอนนี้ จะเขียวแล้วครับ เหลือแค่นี้พยายามเรียนรู้แล้วก็ ดูการเปลี่ยนแปลงตอนนี้ผมก็ เวลาทำคลิปอะไรผมไม่แชร์แล้วครับผมก็ลงหน้าฟีดผมอย่างเดียวพอ ผมจะลองทดสอบประมาณ1อาทิตย์จะเป็นยังไงทั้งสองฝั่งเนาะ ฝั่งคิดเห็นอีกแบบกับฝั่งคิดเห็นสนับสนุนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งมันเป็นการรู้นะทุกท่านก็ต้องเรียนรู้เอาผมก็พยายามเรียนรู้เพราะแต่ก่อนคือเพื่อนเรายังผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ลง3กลุ่มใหม่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยผมก็ทำมานานแต่มันไม่ไปไหนอะครับเชื่อไหมสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ติดแดงแล้วก็เดี๋ยวก็บวกเดี๋ยวก็ลบเดี๋ยว ตอนนี้นะผมไม่แชร์ซึ่ง ก็ทำมาได้2วัน3วัน ก็เห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วครับวันที่3วันนี้ จะนำเทคนิคดีๆประสบการณ์ดีๆมาฝากทุกท่านก็เอาไปพิจารณานะถ้าทำดีแล้วก็ได้ผลก็แบ่งปันให้เพื่อนต่อไปก็แล้วกันกดไลค์กดแชร์ให้ มันก็อยู่ที่ท่านทดสอบดูนะครับก็ลองดูว่าที่ผ่านมาเราทำบ้างมันจะดีขึ้นไหมแต่ในขณะนี้แต่วันที่3นะครับ ผมจะเขียววันนี้ผมเขียวแน่นอนละการเข้าถึงผมนะ การเข้าถึงเขียวคือผมแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ เพื่อให้ได้เพื่อนเยอะๆตามเกณฑ์ที่กำหนดใช่ไหมแต่อย่างผมเนี่ยคือโชคดีว่าผมเกิน 5,000 แล้วผมก็เลยเมื่อเราไม่ต้องการเพื่อนแล้ว เราไม่แชร์ได้ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็มีบางท่านนอนเลยครับวันนี้เขียว เพราะฉะนั้นก็อยากจะมาบอกกับทุกท่านว่าการเวลาเราทำคลิปทำอะไรนะครับก็ ลองดูก็แล้วกันแชร์หรือไม่แชร์เกินนะครับไม่ไปไหนเลยครับ ไม่ไปไหนเลย แต่ตอนนี้ดูอะไรมาเยอะขึ้นเลยครับทุกอย่างนะกระดิ่งก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยครับงงเหมือนกันนะแบ่งปันสิ่งดีๆแล้วก็พูดสิ่งดีๆแล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม Facebook เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องทำในเชิงบวกทำแล้วนี้เพื่อนเราเต็มแล้วผมก็เลยไม่กดแชร์ละ เนี่ยผมทำมา2วันขึ้นวันนี้วันที่3ผมไม่กดแชร์เลยทำอะไรทำเลยนะผมก็ลงหน้าฟีดของผมแค่นั้นพอเราเกิน 5,000 แล้ว เราไม่จำเป็นต้องหาเพื่อนแล้ว แต่หลายๆท่านที่ เพื่อนยังไม่ถึง 5,000 ก็อาจจะต้อง กดแชร์ไปกลุ่มต่างๆเองแล้วก็ เห็นเองนะครับ ตอนนี้ที่การเข้าถึงของผมเนาะ ตอนนี้ ไอ้ติดแดงอะลดลงเหลือ1วันนี้ได้เขียวแน่เองนะครับทำยังไงให้ สามารถ ผ่านเกณฑ์พื้นฐานสร้างรายได้ได้อะไรประมาณนี้ซึ่ง 2-3 วันก่อนผมก็พยายามไม่ถึง 5,000 เราก็ต้องกดแชร์ไปเพื่อให้ได้ 5,000 ซึ่งมันก็ได้แล้วแหละครับก็ได้นะตอนนี้หากใครที่เพื่อนเกิน 5,000 แล้วไม่ต้องแชร์ครับลงหน้าฟีดของตัวเองก็พอแล้วครับไม่ต้องแชร์ครับถ้าเช่าเราแชร์เยอะถูกปิดกั้นเยอะผมทำมาแล้ว ผมทำมา8 เดือนเพื่อนเราเต็มแล้วผมก็เลยไม่กดแชร์ละ เนี่ยผมทำมา2วันขึ้นวันนี้วันที่3ผมไม่กดแชร์เลยทำอะไรทำเลยนะผมก็ลงหน้าฟีดของผมแค่นั้นพอเกินนะครับไม่ไปไหนเลยครับ ไม่ไปไหนเลย แต่ตอนนี้ดู อะไรมาเยอะขึ้นเลยครับทุกอย่างนะกระดิ่งก็เยอะขึ้นเยอะขึ้นเลยครับงงเหมือนกันนะซึ่งตั้งแต่ผมทำมานะ ผมแชร์ตลอดเลยครับ3กลุ่มไม่เกินเนาะเขาให้แชร์ไม่เกิน3กลุ่มใช่ไหม ผมก็กดแชร์ไปเลยแล้วไม่ซ้ำกันนะแต่ละ ครับสวัสดียามเช้าตอนสายๆนะครับ ก็น่าจะขึ้นหัวข้อว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ <laughs> แบ่งปันสิ่งดีๆ แล้วก็พูดสิ่งดีๆ แล้วก็สร้างสิ่งดีๆให้กับสังคม Facebook เพราะฉะนั้นทุกอย่างต้องทำในเชิงบวกทำแล้วก็เกิน 5,000 แล้ว เราไม่จำเป็นต้องหาเพื่อนแล้ว แต่หลายๆท่านที่ เพื่อนยังไม่ถึง 5,000 ก็อาจจะต้อง กดแชร์ไปกลุ่มต่างๆ ประสบการณ์ของผมนะที่อยากเอามาถ่ายทอดให้กับหลายๆท่าน ผมทำมาประมาณ 10 เดือน ก็นำเทคนิคดีๆ ประสบการณ์ดีๆ มาฝากทุกท่านก็เอาไปพิจารณานะ ถ้าทำดีแล้วก็ได้ผลก็แบ่งปันให้เพื่อนๆต่อไปก็แล้วกัน กดไลค์กดแชร์ให้